ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงคมนาคม โดยใช้พื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ณ สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้เป็นจำนวนมาก ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ คือ กลุ่มพนักงานขององค์กรขนาดใหญ่ และกลุ่มประชาชนทั่วไป ที่ต้องลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้า ผ่าน สี่ เครือข่ายมือถือ ได้แก่ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True และ เอ็น ที ท่านจะได้รับ คิว อาร์ Code ที่ระบุวันที่และช่วงเวลาที่ชัดเจน โปรดมาตามเวลาที่กำหนด โดยการเดินทางมายังศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ สามารถใช้บริการขสมก ซึ่งจัดรถชัตเทิลบัส ให้บริการฟรี สาม เส้นทาง ดังนี้ เส้นทางที่ หนึ่ง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถึงสถานีกลางบางซื่อ เส้นทางที่ สอง ท่าเรือบางโพ ถึงสถานีกลางบางซื่อ เส้นทางที่ สาม เซ็นทรัลลาดพร้าว ถึงสถานีกลางบางซื่อ โดยรถโดยสารจะวิ่งเป็นวงกลม เริ่มให้บริการเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หรือจนกว่าประชาชนจะออกจากพื้นที่หมด เมื่อท่านเดินทางมาถึง จะต้องได้รับการบริการ สี่ ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ชั่งน้ำหนักและวัดความดัน รับแบบคัดกรองและใบยินยอมการเข้ารับวัคซีน ในใบคัดกรองมี ห้า ข้อที่สำคัญที่ระบุว่าท่านจะสามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่ หนึ่ง ท่านต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี สอง สำหรับสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ต้องมีอายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ สาม ความดันโลหิตของท่านต้องไม่สูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอด สี่ ถ้าท่านได้รับการถ่ายเลือด หรือได้รับยาต้านไวรัส ต้องผ่านมามากกว่า เก้าสิบ วัน ห้า ถ้าท่านมีโรคประจำตัว ต้องมีอาการของโรคคงที่ก่อน จึงจะสามารถรับวัคซีนได้ ผู้เข้ารับบริการที่มีประวัติแพ้ยารุนแรง หรือรับประทานยาต้านเกล็ดเลือด ยาละลายลิ่มเลือด ที่อาจทำให้เลือดหยุดยาก จะส่งต่อไปคัดกรองโดยแพทย์อีกครั้งหนึ่ง ณ จุดดูแลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ขั้นตอนที่ สอง การลงทะเบียนและเซ็นใบยินยอม โดยผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนต้องยืนยันตัวเองโดยแสดง คิว อาร์ Code ที่ได้รับจากการนัดหมาย พร้อมบัตรประชาชน และลงนามในใบยินยอม จากนั้นผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจะได้รับใบนำทาง ซึ่งจะระบุวันนัดหมายในการฉีดวัคซีนในครั้งต่อไป ขั้นตอนที่ สาม ฉีดวัคซีน โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญ เจ้าหน้าที่จะลงเวลาเริ่มฉีด และเวลาครบ สามสิบ นาที ขั้นตอนที่สี่ พักรอสังเกตอาการนาน สามสิบ นาที ระหว่างนี้ท่านจะได้รับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวหลังการฉีดวัคซีน และลงทะเบียนผ่านไลน์หมอพร้อม เพื่อแจ้งข้อมูลการรับวัคซีน ทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีน ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้กรมการแพทย์ โดยสถาบันโรคผิวหนัง เป็นผู้รับผิดชอบหลัก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งเพิ่มจำนวนผู้ได้รับวัคซีนอย่างรวดเร็ว และเป็นจำนวนมาก เพื่อให้พี่น้องชาวไทย มีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโควิด สิบเก้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อนำพาประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ พร้อมให้บริการ